สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายๆนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นความรู้เรื่องเหรียญ เอเชียนเกมนะครับผม ที่มีราคานะครับเหรียญละ 1,000 บาทนะครับผมตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับ ที่มีการประกาศรับซื้อนะครับผมหรือว่าตามหานะครับ ก็เป็นเหรียญปกติด้วยนะครับผมไม่ใช่เหรียญที่ผลิตผิดพลาด แปลกแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเหรียญปกติเลยนะครับ แต่จะเป็นแบบไหนนั้น ก็ขอให้ทุกท่านดูคลิปอย่างละเอียดนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้น ผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก 2คำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป แล้วอาจจะเกิดความสงสัย แล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่ 1 รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่ 2 แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ส่วนเหรียญเอเชียนเกมนะครับผมก็ไม่ได้มีอยู่พศเดียวนะครับผมหรือว่าคศเดียวนะครับ แต่พศนะครับที่มีราคานะครับผมเหรียญละ 1,000 บาทนะครับผมก็คือพศ 2509 นะครับผม หรือว่าคศ 1966 นะครับผม แต่นะครับผมเป็นพศ 2509 หรือว่าคศ 1966 แล้วยังไม่พอนะครับผม ต้องดูพิมพ์ด้วยนะครับผมเพราะว่าเหรียญปีพศนี้นะครับ หรือว่าคศนี้นะครับผมจะมีด้วยกัน 2 แบบนะครับผมก็คือแบบพิมพ์เล็กแล้วก็แบบพิมพ์ใหญ่นะครับผมซึ่งแบบพิมพ์เล็กนะครับจะมีราคานะครับผมส่วนแบบพิมพ์ใหญ่นะครับยังไม่มีราคานะครับผม ส่วนจะสังเกตแบบไหนนะครับผมว่าเป็นแบบพิมพ์เล็ก หรือว่าแบบพิมพ์ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ซึ่งสังเกตง่ายๆที่คศนะครับผม ที่คศ 1966 นะครับ ก็ดูเลข 6 ตัวสุดท้ายนะครับผมที่ผมใช้เส้นสีเขียววงไว้นะครับผมนั่นแหละครับผมก็จะมีความแตกต่างนะครับ ก็ถ้าเป็นพิมพ์เล็กนะครับผม ก็จะสังเกตง่ายๆนะครับผม เลข 6 ตัวสุดท้ายนะครับผมก็จะดูเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าพิมพ์ใหญ่นะครับผมเลข 6 ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสังเกตตามภาพเลยนะครับผมก็สังเกตไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กก็จะมีราคานะครับผมเหรียญละ 1,000 บาทนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ ที่มีการประกาศรับซื้อหรือว่าตามหานะครับ ถ้าพูดถึงในส่วนของเรื่องราคาแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับ ที่ท่านได้ยินมาณขณะนั้นนะครับ ที่ว่ามีราคาเท่าโน้นเท่านี้นะครับ อาจจะหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หรือว่าหลักแสนนะครับ แต่พอวันเวลาล่วงเลยไปในวันข้างหน้านะครับ ราคาก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้น หรืออาจจะลดลง หรืออาจจะเท่าเดิม หรือบางแบบบางอย่างอาจจะเลิกมีราคา และก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขาย และสภาพใหม่หรือสภาพเก่าก็มีส่วนในเรื่องของราคา